สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้านะอาทุกท่านเลยนะครับ ผม Lek นะครับ จากช่อง Lek เดินในป่านะครับผม วันนี้นะครับ ผมก็จะมาตามหาถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับ ที่เขาว่ากันว่า เป็นถ้ำ ที่แบบว่ามีอายุยืนยาวมากแล้วครับผม มาตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วผมก็ไม่ทราบนะครับผม แต่ว่าถ้ำนี้นะครับ ชื่อที่เขาเรียกกันนะครับ เขาเรียกว่าถ้ำข้างขาวนะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมก็จะไปตามหาถ้ำถ้ำนั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะหาเจอไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตามหาถ้ำที่ว่ากันเลยครับ ไปกันเลยครับ อืมภูเขาสูงมาก ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงถ้ำที่ว่าแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศในถ้ำเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าถ้ำ นี่รูปทรงจะประมาณนี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจภายในถ้ำกันไปกันเลยครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาเข้ามาภายในถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางกระเป๋าผมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะเข้าไปสำรวจข้างในนี้กันเลยนะครับผม นี่ ตัวผมจะเข้าไปพอเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กล้องน่าจะจับเห็นภาพนะครับ ไฟฉายผมก็ไม่ค่อยสว่างมากนะครับผม ผมจะลองเข้าไปดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง เข้าไปดีไหมนะ ผมว่า ผมเข้ามาแค่นี้ก็พอแล้วครับ เพราะว่ามันอันตรายมากเลยครับที่แคบมากเลยครับถ้าเกิดว่าผมเข้าไปลึกๆมีเสี่ยงผมติดในถ้ำได้ครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในข้างนอกถ้ำกันเลยนะครับผม ว่าผมขึ้นมาสูงขนาดไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในข้างนอกกันเลยนะครับผม ผมจะถ่ายจากที่สูงลงมาข้างล่างนะครับนี่นะครับ โอ้ สูงมากครับ นี่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมจะขึ้นไป อีกที่นะครับสูงกว่านี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้มาถึงยอดเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศที่นี่เลยนะครับสวยมากเลยครับแต่ผมขอบอกเลยนะครับกว่าผมจะขึ้นมาได้นี่คือยากลำบากมากครับและอันตรายสุดๆเลยนะครับผม ทุกคนไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับผมแต่ว่าคือผมอยากมาจริงๆครับ งั้นโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ นี่เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่บนหินนะครับนี่เลยนะครับ ผมอยู่จากข้างบนหินท่าลงมานะครับ ข้างล่างนู่นก็จะเป็นหมู่บ้านเลยนะครับข้างล่างด้านนู้นนะครับจะเป็นหมู่บ้านนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะไปอีกฝั่งหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ถ้า เราไปฝั่งนี้นะครับ ข้างบนนู้นนะครับ ข้างบนนู้นมันก็จะเป็น ยอดยอดของหมู่บ้านนี้นะครับ ถ้าเราไปฝั่งนู้นจะเป็นยอดของหมู่บ้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทางตอนเราขึ้นมาทางนี้กันเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ คืออันตรายมากเลยครับ ต้องปีนอะไรขึ้นมานี่ ยากลำบากมากครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะไปหาที่พักเลยนะครับผม ไปหาผมว่าผมน่าจะไปพักแถวๆข้างล่างนะครับดูแล้วมันปลอดภัยมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป พักกันข้างล่างดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับผมนี่นะครับหน้าถ้ำ ผมคิดว่าผมจะมาผูกเปนอนแถวๆหน้าถ้ำกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับไปผูกเปกันนอนดีกว่าครับ ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ผมว่า น่าจะสี่โมงครึ่งแล้วนี่นะครับ เวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจุดไฟกันเลยดีกว่าครับ เพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารในช่วงเย็นๆนี้นะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ข้าวก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำแกงกันต่อเลยครับ โอเคครับ นี่คือแกงที่เราจะทำกินกันวันนี้นะครับ โอเคครับ อ่า ตอนนี้แกงของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำแกงเดียวนะครับ เพราะว่า ถ้าแถวป่านี้ผมหาผักไม่ค่อยเจอนะครับ เจอแค่ นี่ครับ ยอดยอดฟักทองครับ น่าจะเป็นยอดฟักทองป่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ขอรับประทานอาหารก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวผมรับประทานอาหารเสร็จเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปทานข้าวก่อนนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมจะกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็เวลาประมาณนี้ก็น่าจะประมาณ อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับ หกโมงแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ